สวัสดีค่ะ มีคนถามคำถามนี้เข้ามาว่านะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะไปให้หมอเขาจัดยาฮอร์โมนให้ต้องเป็น bioidentical ใช่ไหมคำตอบก็คือใช่นะคะ แล้วก็เวลาไปบอกเขานะคะ ก็บอกตามอาการที่เราเป็นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์แปรปรวนนอนไม่หลับ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ บางครั้งก็เกิดอาการร้อนวูบวาบนะคะ แต่ว่าเรายังมีประจำเดือนอยู่นะคะ ก็บอกให้เขาตามตรงนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนที่แนะนำให้ใช้ ออยู่ในช่วงอายุ perimenopause หรือว่าวัยก่อนวัยทองก็คือ อให้ใช้แค่โปรเจสเตอโรนนะคะ แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นจะต้องทานฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ เพราะว่าเอสโตรเจนฮอร์โมนถ้าเกิดว่าเพราะว่าคนที่ยังมีประจำเดือนอยู่เอสโตรเจนก็กำลังมันก็จะสูงอยู่นะคะ การทานเข้าเอสโตรเจนเข้าไปตอนนี้มันจะทำให้เกิดเกิดผลข้างเคียงของเอสโตรเจนที่สูงเกินไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เป็นสิวนะคะ เจ็บเต้านมนะคะ เลือดออกมากประจำเดือนออกมากเกินไปปวดหัวนะคะ ดังนั้นก็ทานแค่โปรเจสเตอโรนก็พอนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เทสโทสเตอโรนนะคะ เพื่อเป็นการเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็เพื่อ กระตุ้นให้เรามีอารมณ์ที่สดใสร่าเริงแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะคะ แล้วก็ คำถามก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราทานในระยะยาวจะมีอันตรายไหมคำตอบก็คือไม่มีอันตรายนะคะ เพราะว่าฮอร์โมน bioidentical hormone ก็คือที่มันถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับร่างกายของเราเป๊ะๆนะคะ ดังนั้นมันจะไม่มีผลเสียหรือว่าผล side effect ในระยะยาวนะคะใน